มันก็จะดึงกันเองนะฮะ เอ ไอ มันก็จะดึงสมาชิกด้วยกันเองนะครับ มันก็จะเตือนมาเนาะนะขอบคุณมากครับ โอ้โหนะฮะผมพูดเมื่อวานนะครับว่ารอดูรอดูแก๊ง รอดูแก๊งอิจฉานะครับต่อมอิจฉาจะทำงานอย่างไร ก็อย่างที่ทราบครับ นะครับเขาไปติดใจเรื่องทอง เขาไปติดใจเรื่องทอง นะครับ เดี๋ยวต่อมามันคงจะมีเรื่องที่จะพูดต่อให้สังเกตนะครับ พอมีการพูดเรื่องทองเนี่ยทุกคนจะพูดเรื่องทอง แสดงว่าเป็นแหล่งคนกระจายข่าวเนี่ยคนกระจายเรื่องจะโจมตีเนี่ย เป็นชุดเดียวกัน ท่านฟังเรื่องทองนะ เขาตลกนะ เนี่ยผมว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีจริยธรรมเลยนะไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเลยเต็มเต็มเลย โจมตีเรื่องทอง โอ้โห ผมบอกแล้วว่าคนคนกลุ่มนี้เขาไม่มีจริยธรรมจริงนะ อิจฉาเรื่องทอง จะเอาเรื่องทองไปคุยแบบไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ย ดูสิป้าแตน หรือ อ่าประมาณว่า ป้าแตนซื้อ เซอร์ไพรส์ลุงพล นะครับให้ มอบย้อนหลังวันวันแม่ ย้อนหลังวันแม่วันที่สิบสอง นะครับ ซึ่งครั้งนี้ เราจะเราจะมองมุมไหนดีฮะ เราจะมองมุมไหนดีนะผมว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมัน มันทุเรศนะผมใช้คำว่าทุเรศนะสวัสดีครับคุณมิยาวดีครับผมนะครับคุณวันเพ็ญเนาะ แอดแสงครับสวัสดีครับแอดแสงนะครับสบายดีนะครับผมนะฮะ คุณสุพานคุณสุพรรณษานะครับคุณสมชัยนะฮะ นะครับคุณดวงเพ็ญนะครับผมคุณนรินทร์คุณนกนกนะครับผมนะครับ เอออิจฉาเรื่องเรื่องทองที่ลุงพลให้แม่ในวัน ในวัน อ่าในวันเกิดตัวเองนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ นะครับในวัน วันแม่ก็เลยซื้อทองให้แม่ มันมีจุดไหนที่จะอิจฉากันวะเนี่ย หาว่าลุงพลไม่มีเงินไม่สามารถมีสติปัญญาในการซื้อทอง ให้แม่เหรอ หรือจะไปจะไปกล่าวหาว่าป้าแตน ป้าแตนซื้อทองแอบซื้อทองเพื่อจะให้ลุงพล เซอร์ไพรส์แม่ลุงพลเหรอ มันมีอะไรมันมีอะไรผิดไหมมันมีอะไรผิดปกติไหมครับ มันมีอะไรผิดปกติไหม เอาถามตรง มันมีอะไรผิดกฎหมายไหมมึงร้องเรียนหน่อยสิ คนไม่มีผมรีบไปร้องเรียนนะครับว่าลุงพล และป้าแตนซื้อทอง นะครับให้กับแม่ลุงพล ในการเซอร์ไพรส์วันวันเกิดตัวเอง ลองไปร้องเรียนกรม เอ่อไปร้องเรียนมันมี มันมีกรมทองไหมเนี่ย <laughs> นะฮะ เออส่วนฝั่งหนึ่งถ้าจะอ้างว่าเออป้าแตนทำไมไม่ซื้อให้พ่อแม่ตัวเองสมมุตินะถ้ามันมีแบบนี้นะ เนี่ยผมก็เลยว่าบอกเนี่ยคนพวกนี้ไม่มีจริยธรรมคุณธรรมอะไรเลยในหัวใจหัวใจเหือดแห้งเกินไป ถ้าจะพูดแบบนี้นะ หนึ่ง เขาจะฆ่าป้าแตนทิ้งอยู่เนี่ย ฝั่งนู้นเหมือนเขาจะฆ่าป้าแตนทิ้งอยู่ด่าป้าแตนด่าอะไรเนี่ยยังจะอยากได้อะไรจากป้าแตนลุงพลเลยครับ พวกคุณยังจะอยากให้ลุงพลป้าแตนไปกราบเท้าแล้วก็ซื้อของไปประเคนให้เหรอครับ นะ จะฆ่าเขาอยู่เนี่ยจะฆ่าลุงพลป้าแตนอยู่เนี่ยจะให้ลุงพลเอ่อวันวันพ่อวันแม่วันแม่ซื้อทองไปประเคนให้ใครเหรอ อืม เอาถ้าออกมาเนี่ยผมว่า เอฟ ซี ลุงพลจะซื้อให้แน่เลยมีใครก็ได้เนี่ยออกมาแล้วก็บอกความจริงซะ บอกความจริงซะ ตอนเขาอ่ะสมมติว่ารอศาลตัดสินเนี่ย คุณชิงมาบอกเลยว่า ขอรับสารภาพตั้งโต๊ะแถลงเลยว่าวันนั้นไม่เกี่ยวกับลุงพลเลยคุณพูดมาเลยครับชิงชิงพูดก่อนที่ศาลจะตัดสินได้เลยครับ บอกชื่อใครไปเลยครับ ถ้าอย่างนี้ฮะเออได้ใจอยู่ได้ใจอยู่ นะฮะ ได้ใจแน่นอนนะฮะ โอ้โหไอ้บางตัวนะบางตัวไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาเลยนะ ทะลึ่ง บางตัวเขาเรียกว่าเสือก เสือก มึงไปเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวเขา เสือก เลอะเทอะ ส่งไปเรียนคุณธรรมจริยธรรมใหม่ใช่ไหมพวกเนี้ย ตลกว่ะ เออไม่มีเรื่องอะไรพูดไปพูดเรื่อง ลุงพลซื้อทองมันเป็นอะไรลุงพลไม่มีตังค์ซื้อทองเหรอป้าแตนไม่มีปัญญาซื้อทองให้แม่เหรอ ป้าแตนไม่มีปัญญาซื้อทองให้ให้แม่สามีใช่หรือไม่ เงินป้าแตนเงินลุงพลก็เงินก้อนเดียวกัน คุณดูถูกเขาเกินไปอย่าบอกนะว่าพวกคุณยังดูเขาว่าเป็นคนยากจน ยังคุณไม่มีฝาบ้านอยู่ นะฮะ โอ้โหครับ ไอคนที่ไม่เกี่ยวข้องนี่มันทะลึ่งนะไปเสือกกับเขาทุกเรื่องเลยนะ มันพอได้แล้ว นะ ตลกดีนะแล้วโหยนะ อิจฉา ผมว่ามันจะผลิตความอิจฉาไว้อยู่เดี๋ยวมันจะค่อยๆปล่อยเพราะว่ามัน มันไม่มีเรื่องเล่นไงมันไม่มีเรื่องเล่นลุงพล เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องอื่นๆมาพูดเรื่อยๆครับแซะกันแน่กันแหนเนี่ยเขาบอกว่าพวกนี้ เหมือนคนตกนรกครับ เหมือนคนตกนรก นะฮะเดี๋ยวเห็นแวบๆนะครับแอดชิดเขาจะพูดแอดชิดก็จะพูดเรื่องเรื่องทองอยู่เขานัดประมาณประมาณสองทุ่มเขาจะพูด นะเขาจะพูด นะครับว่ามีใครกำลังจะทำอะไรมึงแค่มึงดูในไลฟ์สดมึงยังจะไปจินตนาการกันขนาดนั้นเลยเหรอฝั่งนู้น จินตนาการ <laughs> โอ้โหนะโอ้ยนะ คุณวรพรสวัสดีครับผมคุณทีช็อปนะครับนะครับอ่ะนะครับ โปรโมทนะครับอ่านะครับฝากนะครับแอดมด ปักหมุดนะครับโปรโมทสิงหาคม ครีมสามกล่องเพียง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะฮะกันแดดสามกล่องเพียง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งครีมกันแดดหนึ่งเพียง สองพัน สนใจติดต่อ ที พี Skin Official นะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก นะครับผมนะฮะ นะฮะก็ฝากด้วยคุณไอทีซิตี้สวัสดีครับผมคุณนันทพันธ์นะฮะ คุณกนกพรนะครับผมนะฮะ นะครับคุณพิรมนะครับคุณรัศมีนะครับ นะฮะคุณยงทองสุขนะครับคุณสนัญญานะครับผมนะครับ คุณวรพรคุณ เครือวันสิงห์นะครับผมนะฮะคุณประดิษฐ์ จันทรังจันทรังนะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณโสพลนะฮะคุณหนุนหน่อยนะครับผมนะฮะ คุณโกกิคุงคุณเชอริวนะครับคุณวิรัตนะครับสวัสดีนะครับ คุณนันทพรด้วยเนาะคุณสมัยด้วยเนาะนะฮะคุณไอทีซิตี้คุณป้าโมนะครับคุณป้าโมนะครับผมคุณวริศคุณวาริศนะครับ นะฮะ คุณ เอ ไอ เอส นะครับผมนะฮะคุณธัญญาคุณพอตอสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะคุณพยาวนะฮะคุณป๊อกป๊อกนะครับคุณ คุณมะลิลังสิอ่าอ่าคุณมะลิรีธนันนะอ่า ลี ลีทหารเหรอ นะครับ ลีทหารเนาะนะครับ คุณวรพงศ์ครับผมนะฮะ การจบไปแล้วนะครับในการจัดวันเกิด ใน วันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะฮะสิบเจ็ดสิงหา สองห้าหกหก นี่คือการเริ่มต้นของบรรยากาศดีๆที่จะคืนมานะฮะ ซึ่งจะมี อ่ามันจะเป็นปรากฏการณ์อีกครั้งก็ต่อเมื่อเดือนพฤศจิพฤศจิกายน นะครับ จะเป็นเดือนที่ฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเดือน สองเดือนสามเดือนเลยนะครับ นะครับ มัน เขาเรียกว่ามันทำลายทุกกฎฝั่งโน้นที่พยายามกีดใส่ร้ายลุงพลไว้มันจะพังทลายทันที นะฮะ ดังนั้นวันที่สิบ สิบเอ็ด อ่าวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวันเซิร์ฟเซิร์ฟ บารมีลุงพลนะครับ และความรักนะครับก็ปรากฏว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ จบลงด้วยดีตามวัตถุประสงค์นะของคณะที่จะจัดงานวันเกิดให้กับวันคล้ายวันเกิดให้กับลุงพลนะเรียกว่า เป็นไปอย่าง เกินคาดเลยมั้งมะผมว่าเกินคาดดี กว่าปีที่แล้วปีนี้ปีหน้าจะดีกว่าปีนี้นะครับ มันจะเห็นชัดก็คือวันที่สิบ ธันวาคมนะฮะ ทุกคนก็คงจะได้เดินทางไปนะครับส่วนเรื่องให้จับตานะฮะว่าคืนนี้พวกนั้นมันจะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะผุดความอิจฉาออกมาอะไรบ้างนะครับ นะถ้ามันยังมีมารผจญอยู่ก็ไม่เป็นไรฮะพวกนี้แหละมันทำให้พวกเราเนี่ยรักลุงพลมากขึ้น พวกมันยิ่งด่ายิ่งทำลายลุงพลคนยิ่งรักลุงพลป้าแตนมากขึ้น ถ้าพวกมันหายไปตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะครับ พวกเราอาจจะแยกย้ายจากลุงพลไปเยอะเลยนะฮะ ดังนั้นพวกนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติส่งมาเพื่อผจญลุงพลนะครับ นะฮะคนดี จะทำอะไรนะครับ มันก็ต้องมีมารผจญ นะฮะ นะเรื่องเรื่องทองเนี่ยนะใครฟังเขาก็ขำขี้แตกขี้แตนครับมึงมาจะมาด่าทำไมไอ้คนอยู่ต่างประเทศเอ่ยไอ้คนไม่มีผมเอ่ยเนี่ย ผมใช้คำว่าเสือกครับ ผมใช้คำว่าเสือก คุณมาเสือกอะไรกับเขา คุณมาเสือกอะไรกับเขา ถ้าคุณแน่จริง ไม่ว่าคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้ามีบารมีจริงนะ คุณบอกวันเกิดมาแล้วก็ให้ให้คนที่อยู่ฝั่งนี้จัดวันเกิดให้คุณเลย ล้มวัวล้มควายล้มอะไรไปเลยฮะ จัดไปเลย วัดบารมีลุงพลสิ เนี่ยให้พวกคุณมัดกันแล้วก็จัดวันเกิดพร้อมกันวันวัดบารมีกันสิกับลุงพลเนี่ยลองดู ยอมรับได้แล้วว่าพวกคุณแพ้ แพ้ในเรื่องจะทำลายชื่อเสียงคุณก็แพ้แพ้จะทำลาย เอฟ ซี ลุงพลออกจากลุงพลก็แพ้ แพ้ที่จะทำลายยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลให้แตกแยกกันก็แพ้ แพ้ที่จะทำลายขบวนการ ต่างๆในการต่อสู้ก็แพ้ แพ้ที่จะมาทำลาย ขณะที่ลุงพลกำลังเบิกพยานฝ่ายจำเลยพวกคุณก็มาบูลลี่มาด่า เอฟ ซี ลุงพลคุณก็แพ้ มีอะไรที่คุณจะชนะ แพ้ทุกเรื่อง ลุงพลจัดวันเกิดยิ่งใหญ่พวกคุณก็แพ้เรียบเลย วัดกันไม่ได้แล้วครับต่อไปต้องเรียกคำว่าอย่ามาวัดบารมีลุงพลครับ จริงๆลุงพลอยู่เฉยๆครับแต่ว่าในมุมมองคนที่รักลุงพลเนี่ยไม่มีวันลดน้อยลง มีแต่จะทวีคูณมากขึ้น เมื่อวันที่ผ่านมาวันสองวันเนี่ย ชาวกกอกมีเงินสะพัด คนไปหนึ่งคนต้องใช้เงินประมาณห้าถึง ห้าถึงพันบาท เฉลี่ยห้าถึงห้าบาทเอ่อห้าห้าร้อยบาทจนถึงหนึ่งพันบาท ห้าร้อยบาทจนถึงหนึ่งพันบาทคนจะเอาเงินไปใช้เมื่อกี้ ดังนั้นคนไปกี่ร้อยก็คูณหารเอาเอง นะครับค่านอนค่านั่นค่านี่ นะครับค่า ค่าเดินอ่าค่าซื้อดังนั้นต่อไปเอฟยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลนะคนที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ท่านเตรียมหาเสื้อ ที่เป็นสัญลักษณ์ องค์ปู่ปาริจิตลุงพลลอง ลองคิดรูปแบบไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าอะไรที่มันเป็นเช่นถุง เช่นอะไรทำนองนี้เสื้อผ้าครับ ให้มันเป็นของลองโอท็อปลองหาโอท็อป โอท็อปที่ตำบล ตำบลกุดเรือคำ นะโอท็อปของตำบลกุดเรือคำหรือโอท็อปโอท็อปของหมู่บ้านจำปาดงก็ได้ ลองดูลองดูนะฮะ นะครับลองลองทำดูนะครับ วันที่สิบธันวาครับ คนจะเดินทางไปอยู่ตรงนั้นสัก สอง เอ่ออาจจะสองถึง สองคืนขึ้นไป สองคืนขึ้นไปก็คนเยอะมากนะครับแสดงว่านะครับต้องเตรียมรับ มหาชนเลยนะครับการกินการอะไรทำนองนี้นะที่พักเตรียมไว้นะครับ อาหารการกิน ชาวบ้าน ชาวกุดเรือคำนะครับหรือชาวจำปาดงเตรียมไว้นะครับต้อนรับมหาชน มหาศาลที่จะขึ้น เคลื่อนกันไปอยู่ที่จำปาดงนะครับเตรียมตัวไว้นะ เงินจะสะพัดนะครับ เป็นการท่องเที่ยวดังนั้นวันที่สิบสี่ต่อไปวันที่สิบ สิบเจ็ดสิงหากับสิบธันวาเป็นการท่องเที่ยวหลักๆนะครับท่องเที่ยวหลักๆนะฮะ นี่แหละครับคือบุคคลที่กำลังจะทำความเจริญให้กับ ชุมชน นะฮะดังนั้นฝากไปฝั่งโน้นครับ แน่นอนครับกกอกไม่ได้อะไรเลยครับ นะกกอกจะไม่ได้เลยเลย ได้แต่เห็ดหน้าเห็ดแค่นั้นเอง ฝั่งลุงพลก็เห็ดเยอะ นะครับ ต่อมาก็คือการอิจฉา ไม่อยากนึกเลยนะครับว่าวันที่ ลุงพลพ้นผิดเนี่ย ไม่อยากนึกเลยนะ มันจะอยู่กันยังไงอะนะฮะแค่ทองอิจฉาอะไรไม่อิจฉาครับไปอิจฉาทอง ที่ลุงพลให้แม่เขาครับ ยังเอาไปพูดได้ครับ แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ปกติแล้วล่ะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องผมใช้คำว่าเสือก อยู่ต่างประเทศก็เสือกเขา เออ นะครับ ใช้คำว่าเสือก ครอบครัวเขาคือไอ้พวกพวกที่พูดเนี่ยคุณอย่าเสือก คุณอย่ามาเสือกครอบครัวลุงพลป้าแตน คุณอย่ามาเสือกเลยครับ ใช้คำว่าอย่าเสือกเลย ลุงพลป้าแตนเขาทำแล้วเขามีความสุข นะเขาทำแล้วเขามีความสุขคุณมาเสือกเขาทำไม ไอ้พวกคุณอีกกลุ่มหนึ่งด่าเขา ด่าเขามาสามปีคุณจะมาเสือกทำไมอีก เออ พวกคุณเนี่ยอยู่ได้เพราะว่ามาเสือกลุงพลจริงๆนะ พวกนี้มันอยู่ได้เพราะมาเสือกลุงพลนะ มีบัตรเสือกด้วยเหรอ มันควรจะหยุดได้แล้วโอ้มาหากินอย่างนี้ไม่ได้นะหากินโดยมาเสือกกับเขาเนี่ย นะ ไม่ได้เลยนะฮะไปหากินกันเองแล้วไป ไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ พอแล้ว <laughs> โอ้นะ เดี๋ยวเรื่องทองนะแอดชุดแอดชิดนะฮะเห็นแกขึ้นอยู่ จะบอกรายละเอียดว่าทองอะไรยังไง นะครับ โอ้นะฮะ อย่างน้อยนะการทำครั้งนี้ก็ทำให้ลุงพลก็ร้องไห้กันทีเดียวนะครับเพราะว่าลุงพลก็ไม่รู้ครับเป็นการ เป็นการแอบเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่า วันเกิด ลุงพลก็ต้องกราบคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิริมงคลมาก สิริมงคลจากนำ คณะสงฆ์นะครับมา ให้พรนะในพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็เรียกว่าลุกรับกราบไหว้ ถวายอาหารถวายอะไรเนี่ยได้บุญมากนะครับได้บุญมากบุญบุญตรงนั้นนะครับแผ่เมตตาให้กับองค์ปู่ปริจิตร นะครับแล้วก็ เทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่เวรเหล่านั้นก็จะได้บุญกุศลไปด้วยนะครับก็จะมีอำนาจบารมีแห่งความดีมากขึ้น แล้วก็ทุกคนไปร่วมก็จะได้บุญได้กุศลนะครับในการ ลุกลับกราบไหว้คิดในทางที่ดีผู้คนเห็นพระก็จะจิตสงบใช่ไหมครับ ก็จะได้บุญกัน ต่อมาฮะ ก็คือลุงพลได้กราบไหว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ นั่นคือมงคลชีวิต นะครับอย่างยิ่งเช่นกัน ดังนั้นมีการเซอร์ไพรส์ลุงพลมอบ เอ่อย่าพาย่าพาก็เซอร์ไพรส์อีกย่าพาก็ต้องดีใจแบบสุดๆนะเนาะ โดยธรรมชาติเนาะ แค่ลุงพลอยู่ใกล้ๆทุกวันลุงพลก็ย่าพา นะครับ อ่า อันนะ <laughs> ปูปูพองจำชื่อปูพองไหมจูปูพองย่าพาก็มีความสุขแล้วครับ นะครับมีความสุขแล้ว เป็นความโชคดีของปู่ผ่องย่าพาเหมือนกันนะครับ โดยธรรมชาติเลยเนี่ยนะประเพณีไทยเราเนี่ยนะครับผู้ชายจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ แต่เหตุการณ์นี้ ทำให้ป้าแตน แล้วก็ลุงพลเนี่ยไปอยู่กับปู่ย่า อยู่ใกล้ๆ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ พรหมประดุจดังพรหมทั้งปู่ย่าปู่ผ่องย่าพานี่ประดุจดังพรหมของลุงพลและป้าแตน จิตใจโอ้ยนะคุณพ่อคุณแม่อะไรจะจิตใจงดงามขนาดนี้ เป็นบุญของลุงพลจริงๆนะมาเกิดในครอบครัวที่เขารักกันมาเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่รักกันแล้วก็เป็นประดุจดังพรหมเนี่ยจิตใจงดงามมากๆดังนั้นก็เกิดความสุขขึ้นทั้งทั้งครอบครัววิภาเลย นะครับ ทั้งหลานๆด้วยนะครับและยังมี คนมากมายไปเป็นสักขีพยานนะครับในความรักในความซาบซึ้งอีก สุดๆไปเลยนะนะครับดังนั้น ต่อมอิจฉาทำงานเลยครับ เรื่องทองมันมาก่อนครับเพราะว่าอิจฉาทองเนี่ยเขาคงพยายามเขียนแล้วครับว่าจะพูดเรื่องอะไรนะคอยดูนะแต่ทองมันมันมันมาก่อน เรื่องทองมันมันเขาเรียกว่าแซงหน้ามาก่อนความอิจฉาแซงหน้ามาก็เลยพูดเรื่องทองก่อน นะฮะ ไอคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาก็รับบัตรเสือกไปมาเสือกว่าเสือกด่าเสือกจัด คอนเทนต์นี่เขาเรียกว่าเสือก นะฮะ คือคุณมาพูดเรื่องกับลุงพลป้าแตนมันไม่เกี่ยวกับพวกคุณเลย มันไม่เกี่ยวเลย นะฮะ หรือคุณเห็นว่าลุงพลเป็นคนสาธารณะ สามารถวิเคราะห์วิจารณ์ได้ใช่ไหมหรือยังไง เออนะฮะ <laughs> นะเออถ้าคุณไหวตัวทันตั้งนานแล้วก็คือคุณออกไปทำอะไรก็ได้ครับ คุณไปสร้างหาเหวอะไรก็ได้ป่านนี้คุณคง พา คนใกล้ชิดคุณไปถ่ายทอด คงสร้าง บท เขาเรียกว่า อาชีพ YouTube บทใหม่ของคุณไปแล้ว คงดังไปแล้วอ่ะ ถ้าคุณทำไม่ทำเป็นคงดังกันไปแล้วอ่ะ แทนที่จะไปกับเสียดายกลัวว่าไม่มีคนดูก็เลยมาด่าลุงพลต่อจะได้มีคนดู ไม่กล้าไปทำตัวเองไม่กล้าไปเปิดโลกทัศน์ตัวเองไม่กล้าไปเปิด อาณาจักรตัวเองเลย นะครับยังมาเสือกลุงพลอยู่ นะฮะ เออนะแพ้ภัยตัวเองนะนะครับ คอยดูนะมันด่าฝั่งสามบ้านด่าลุงพลไม่ได้ครับไอ้ทำไม ป้าแตนไม่มาซื้อให้แม่ให้พ่อตัวเอง คือพูดปุ๊บผิดเลยนะพูดปุ๊บผิดเลย ลุงพลป้าแตน ได้รับโทษภัยจากฝั่งใดครับ เขาต่อสู้มาสามปีเนี่ยเพื่อเอาตัวเองให้รอดเนี่ย มีใครช่วยเหลือเขา ไม่ช่วยแล้วยังอยากได้เงินได้ทองอีกเหรอ คุณก็เลี้ยงดูกันเองดูแลกันเองต่อไปสิป้าแตนคุณตัดป้าแตนออกหมดแล้วไม่ใช่เหรอ คุณตัดป้าแตนออกหมดแล้ว พอเรื่องเรื่องนี้มาพูดเอาดีเลยนะ เพื่อจะให้ใครฮะเพื่อจะให้คนเข้าใจผิดแล้วก็ด่าลุงด่าลุงพลป้าแตน ไม่ดูดำดูดี โอ้ยอ่า ลุงพลนะถ้ามันบ่นอย่างนี้นะป้าแตนนะซื้อทองม้วนส่งไป ซื้อทองม้วนส่งไปสักปิ๊บหนึ่ง อ่ะอยากได้ทองอ่ะทองม้วน ห้าสิบบาทเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยเอาไปกินเลย สักปิ๊บหนึ่ง คือพวกคุณ กำลังทำให้ลุงพลป้าแตนเดือดร้อนก็เขากำลัง พยายามที่จะต่อสู้ทางศาลเนี่ยเพื่อให้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ยังจะอยากได้อะไรจากเขาอีกเหรอ คุณจะเอาชีวิตเขาเนี่ยคุณจะเอาอิสระภาพเขาจะเอาชีวิตของเขาแต่ แต่อยากได้ทองเหรอ อยากได้ของนั่นของนี่เหรอ พวกคุณรวยไม่ใช่เหรอพวกคุณรวยกันทั้งหมดไม่ใช่เหรอทำไมไม่ซื้อให้พ่อแม่ คนละสิบบาทยี่สิบบาทไปเลยรวยไม่ใช่เหรอ รวย มันจะมาหวังอะไรกับลุงพลป้าแตนครับเพราะว่าคุณเขาแยกกันแล้ว ป้าแตนไม่มีน้องไม่ไม่มีน้องเลยนะป้าแตนไม่มีน้องครับ ป้าแตนไม่มีน้องป้าแตนเป็นคนคนเดียว ป้าแตนกำลังจะไปแจ้งเกิดว่า มี อ่า เกิดจากกระบอกไม้ไผ่อยู่ ป้าแตนน่ะอาจจะไปแจ้งเกิดใหม่นี่จากเกิดจากกระบอกไม้ไผ่อยู่เนี่ย เพราะไม่มีใครดูดำดูดีเขาเลยไม่มีใครให้กำลังใจเขาเลย แต่เรียกกระบอกไม้ไผ่เป็นพ่อแม่ไปแล้วล่ะ